คุณกำลังฟัง Environman Podcast Environman พูดแทนธรรมชาติ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพวกเราสองคนในรายการ Weekly News สิ่งแวดล้อมหน้าบ้านครับวันนี้ผมไอซ์มากับณแล้วก็มากับณครับแหมเอามุกนี้มาเล่นเล่นช้าไปนิดนึงนะเอาสวัสดีครับพี่ณ
สวัสดีครับพี่ไอซ์
เป็นไงบ้างครับเอ่อ
สบายดีครับ
ช่วงนี้ สบายดีฮะก็เริ่มจะชินกับการใช้ชีวิตช่วงโควิดบ้างหรือยังครับเพราะว่าเรานี่มันก็กี่เดือนละ
แต่ประมาณหนึ่งเดือนได้ครับตั้งแต่ล็อกดาวน์มาใช่
หนึ่งเดือนเต็มๆ ใช่ไหมเริ่มชินบ้างหรือยัง
ก็ถามว่าชินชินไหมมันก็ชินระดับหนึ่งแหละครับแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เนาะออกไปเห็นอะไรข้างนอกไม่ค่อยได้ไปห้างไปอะไรไม่ค่อยได้
ครับผม
วันๆก็เห็นแต่บ้านนี่แหละครับ
ก็ ก็ได้อยู่แต่ที่บ้านใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคเราก็มาเข้าเรื่องราวของเรากันเลยดีกว่าครับวันนี้เริ่มต้นด้วยข่าวสั้นๆซึ่งวีคนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหน้าบ้านเรามากๆนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้มีการแวะไปนอกโลกเท่าไหร่หรือว่าจริงๆไม่ได้แวะไปนอกโลกเลยสำหรับวีคนี้ไม่ได้แวะไปต่างประเทศมากนะครับแต่ว่าเราจะเน้นกันไปที่เรื่องราวเกี่ยวกับในบ้านเรานะครับก็มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันเลยครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านว้าไปที่สุโขทัยมรดกโลกล้ำเลิศกำเนิดลายสือไทยดำรงพุทธศาสนางามตาผ้าตีนจบ สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ยาพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุขอ่าเป็นไงวันนี้ผมทำการบ้านมาดีนะครับรอบนี้แต่ว่าน่าจะมีอ่านผิดสักอันนึงแหละอ่าเดี๋ยวจะหลุดประเด็นมาถึงสุโขทัยแล้วนะครับเราก็จะวาร์ปกันไปที่ตลาดเช้าบ้านสวนกันนะครับก็เป็นตลาดที่เขาปรับตัวให้เข้ากับยุคโควิดนะครับโดยที่เขาก็จะมีการเว้นระยะห่างระหว่างล็อกขายของนะครับหรือว่าขายอาหารก็คือเหมือนเหมือนกับห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับที่เขาจะมีการมีจุดคัดกรองนะครับมีจุดวัดอุณหภูมิให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเข้าไปที่ตลาดแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เป็นกิมมิคน่าสนใจของเขาก็คือเขาจะมีการจดชื่อก่อนเข้าตลาดด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อถ้าเกิดว่ามีใครที่แบบจากที่มาที่ตลาดแล้วพบว่าเขาติดเชื้อหลังจากนั้นเนี่ยจะได้รู้ว่าวันนั้นเนี่ยมันมีใครมาที่ตลาดบ้างแล้วก็จะได้แจ้งให้เขาได้ทราบใช่ไหมครับว่าโอเควันนี้มันมีคนติดแล้วเขาเขาอยู่ที่ตลาดวันนั้นเขาก็ได้มีการเฝ้าระวังหรือว่ามีการกักตัวเองนะครับปรับตัวได้ดีนะครับต้องบอกว่าเป็นเป็นไอเดียที่อาจจะยังไม่ค่อยมีที่ไหนได้ใช้นะครับ genius จริงๆนะครับอ่ะหลุดจากสุโขทัยไปต่อกันที่จังหวัดเนนนะครับจังหวัดพะเยานะฮะพระเยาพระเยาเป็นไง <laughs> ก็อันนี้จะไม่พูดถึงคำขวัญประจำจังหวัดแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเขามีโครงการนะครับที่เริ่มจัดการขยะภายในชุมชนโดยมีกฎขึ้นมานะครับเขาสร้างกฎขึ้นมาเจ็ดข้อด้วยกันก็คือมันเริ่มต้นจากชุมชนกันก่อนเล็กๆกันก่อนนะครับก่อนที่จะ move ไปถึงระดับเขตหรือระดับอำเภอหรือระดับจังหวัดนะครับกฎเจ็ดข้อของเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆแล้วกันนะฮะก็คือข้อแรกทุกครัวเรือนต้องแยกประเภทขยะนะครับตั้งแต่ที่ครัวเรือนให้ถูกต้องโดยเฉพาะประเภทที่สามารถนำไปขายต่อได้นะครับอันนี้คือข้อแรกส่วนข้อสองให้แยกขยะเปียกและเศษอาหารนะครับเพื่อที่เขาจะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็เพื่อที่จะให้มันไม่เลอะกับสิ่งที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้หรือว่าขยะที่สามารถนำไปขายต่อได้นะครับข้อสามก็คือให้นำขยะที่ต้องการจะทิ้งมัดใส่ถุงให้มิดชิดนะครับนำออกมาวางหน้าบ้านโดยที่เขาจะมีวันที่รถขยะจะมารับเนี่ยทุกๆวันที่หนึ่งและสิบห้าของเดือนนะครับข้อที่สี่ก็คือถุงขยะที่มีขยะเปียกเน่าเหม็นผู้จัดเก็บเนี่ยเขาก็จะไม่รับผิดชอบเขาก็จะให้เจ้าของบ้านหรือเจ้าของครัวเรือนนั้นไปทิ้งเองนะครับข้อห้าให้ช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณหน้าบ้านและซอยต่างๆในหมู่บ้านโดยนำขยะไปทิ้งตามจุดต่างๆที่ทางหมู่บ้านได้มีการจัดเตรียมเอาไว้นะครับข้อหกก็จะมีอาสาสมัครที่เป็นผู้ติดตามคอยบันทึกจำนวนขยะของแต่ละครัวเรือนนะครับแล้วก็นำไปเป็นข้อมูลในทุกๆเดือนเพื่อที่จะไปสู่ข้อเจ็ดนั่นก็คือจะมีการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านนะครับและรวมถึงว่าในในการประชุมเนี่ยเขาจะมีการแจ้งรายชื่อผู้ที่ไม่ไม่ให้ความร่วมมือด้วยเพราะว่าจะได้มีมาตรการขั้นต่อไปว่าควรจะทำไงให้เขามาร่วมมือกับเขานะครับก็คือถือว่าเป็นโครงการที่จะช่วยขจัดปัญหาขยะล้นในชุมชนได้นะฮะอ่าของผมก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้าต่อได้เลยครับผมขอไปกินข้าวแป๊บนึง
โอเคครับผมได้ครับมาถึงทางผมบ้างนะครับก็ช่วงนี้นะครับการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ผู้คนต้องมานั่งซื้ออาหารสั่ง Delivery มากินกันที่บ้านซึ่งสิ่งที่ระบาดตามมาด้วยเนี่ยก็คือเรื่องของขยะ Delivery ห่ออาหารต่างๆที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยครับตอนนี้อย่างเช่นพวกกล่องโฟมตัวถุงซองช้อนส้อมต่างๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะรีไซเคิลไม่ได้ไม่ได้ถูกนำกลับไปรีไซเคิลนะครับผมซึ่งจากข้อมูลทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยได้เผยว่าปริมาณขยะ Delivery อย่างพลาสติกใส่อาหารเนี่ยได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการใช้บริการส่งอาหารที่เพิ่มขึ้นถึงสามเท่าเลยนะครับโดยที่ผอ.สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยอ่ะเขาเผยออกมาว่าขยะพลาสติกมีจำนวนเพิ่มขึ้นถึง หกพันสามร้อย ตันต่อวันเลยครับแต่จากสิ่งที่เกิดขึ้นขยะพวกนี้ก็ยังมีไอเดียและสิ่งดีๆตามมานะครับโดยที่มีร้านหนึ่งชื่อว่ากับข้าวแม่ที่อยู่ที่หาดใหญ่นะครับได้สร้างการส่งอาหาร Delivery แบบรักโลกโดยที่เขาใช้ข้าวห่อใบตองบวกกับเชือกกล้วยที่เป็นแพคเกจิ้งที่จะช่วยโลกของเราและนอกจากนี้ก็ยังช่วยชาวสวนด้วยในยุคขยะ Delivery ที่ระบาดนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆและผมก็คิดว่าแนะนำให้หลายๆร้านลองลองทำดูนะครับถ้าไม่มีใบตองก็อาจจะใช้อย่างอื่นนำมาใช้เป็นภาชนะทดแทนได้แทนที่เราจะต้องมาใช้พลาสติกในการส่งอาหารหรือโฟมถุงต่างๆนะครับแล้วก็ยังอยู่ในเรื่องของขยะเช่นเดียวกันครับเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดถึงแต่ว่าจะเป็นเรื่องของ มลพิษจากขยะพลาสติกที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในโลกที่มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมทางทะเล ซึ่งก็คือโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น อี พี เนี่ยได้ประเมินว่าทุกปีจะมีขยะพลาสติกจำนวน แปด ล้านตันตกค้างในมหาสมุทรทั่วโลกของเรา และจากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้พบว่า หก ประเทศที่ติดอันดับทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดในโลกเนี่ยมาจากภูมิภาคเอเชียนั่นเอง ซึ่งณปัจจุบันนะครับ สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย หรือว่า เอ ไอ ที ได้รับทุนร่วม หนึ่งร้อย ล้านบาทจากรัฐบาลญี่ปุ่น เพื่อมาเปิดหลักสูตรปริญญาโท หนึ่ง ปี เรื่องการจัดการขยะพลาสติกในทะเล หรือว่า Marine Plastic Abatement โดยมีทุนการศึกษากว่า ห้าสิบ ทุนหวังพัฒนาองค์ความรู้และสร้างคนรุ่นใหม่มาร่วมแก้ปัญหามลพิษทางทะเลที่เกิดจากพลาสติกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะสมัครเรียนหรืออยากจะศึกษาในเรื่องนี้เพื่อจะได้ช่วยในเรื่องของขยะที่เกิดในทะเลและอาจจะทำให้ภูมิภาคเอเชียเราเองหรือแม้กระทั่งประเทศเราเองเนี่ยได้ลดอันดับออกไปจากประเทศที่สร้างขยะมากที่สุดในทะเล ก็ถ้าสนใจสามารถติดตามในคอนเทนต์ที่เราลงไปแล้วได้นะครับ จะมีลิงก์ในการเข้าไปดูและเข้าไปสมัครเรียนกับทาง เอ ไอ ที นะครับผม
ครับผมอันนี้มีนะได้ไปสมัครบ้างหรือยังครับหรือว่ามีสนใจเรียนเรียนโทบ้างไหม
จริงๆผมสมัครไปแล้วครับของ เอ ไอ ที
แต่ว่าเป็นคนละโครงการกัน
ใช่ครับคนละโครงการไม่ใช่ไม่ใช่ของอันนี้พอดีสมัครไปก่อนแล้วถ้ามีโครงการนี้ขึ้นมาก่อนที่ผมจะสมัครก็อาจจะสนใจสมัครเข้าไปแล้วครับ
โอเคสำหรับวันนี้ของของพี่นาหมดแล้วเรียบร้อย
หมดแล้วครับผม
เอาเราจบเลยไหมนี่หรือไง
ยังยังครับยังไม่จบครับเรายังมีต่อ
อ่าก็คือเราก็ได้สรุปข่าวสั้นๆไปนะครับซึ่งวันนี้ก็อาจจะสั้นกว่าที่ผ่านๆมาแต่ว่าเราจะมาเน้นครับเข้าสู่ช่วงที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรครับวันนี้
วันนี้จะมาพูดเรื่องไปเกิดใหม่ซะเจ้าขยะ
วันนี้ก็เป็นชื่อเรื่องที่ค่อนข้างน่ารักนะแต่ว่าก็ก็มีความหมายอยู่ข้างในประโยคที่มันน่ารักเหมือนกันนะครับไปเกิดใหม่ซะเจ้าขยะ ก็จากที่อาจจะได้มีเกริ่นไปในช่วงที่พี่นาเล่าเรื่องของใบตองนะครับอันนี้ก็แอบฟังอยู่ที่ห้องครัวนะที่บอกว่าไปกินข้าวอยู่ได้ยินได้ยินแว่วๆว่าจะมีในส่วนที่เป็นว่าขยะปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น หกพันสามร้อย ตันต่อวันถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกแล้วครับ
แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นขยะหน้ากากอันนี้ได้พูดไหมนะ
ไม่ได้พูดครับ
เออแต่ว่าก็จะมีในส่วนของขยะหน้ากากที่ผมได้ได้มีการทำการบ้านมานะครับรวมถึงขยะที่เกิดขึ้นจากการ Delivery ที่พี่นาบอกว่ามันเพิ่มถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเป็นที่มาของช่วงที่เราอยากจะมาพูดคุยกันเพื่อที่จะให้ แนะนำวิธี solution ของมันวิธีแก้การแก้ปัญหาวิธีการปรับตัวหรือการนำเอาไปใช้นะครับอ่าแล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำหรือว่าเป็นเป็นความรู้ที่สามารถนำไปปรับใช้ในแต่ละครัวเรือนหรือแต่ละบุคคลก็ได้นะครับว่าเราจะมีวิธีการจัดการกับขยะหรือว่าลดปริมาณขยะพลาสติกหรือขยะอื่นๆลงยังไงได้บ้างวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนที่เป็นของเรื่องของ สาม อาร์ นะครับ สาม อาร์ มีอะไรบ้างครับนะ
มีอากงไอเอซิมครับ
ไม่
ไม่ใช่อ่ะ
คนละ R คนละ R
อ๋อ
มันมีเอาแปะ R อีก
อ๋อเยอะถ้างั้นเยอะเลยผมว่าเดี๋ยวไม่จบ
อ่าแต่นั้นไม่เกี่ยว น่าน่า น่าจะเกินสาม R อ่าเรามาเข้าสู่ R ที่แท้จริงกันดีกว่าครับนั่นก็คืออันแรกคือ reduce ใช่ไหม
ใช่ครับ reduce ถูกครับ
ผมมาถูกไหม อ่า reduce คืออะไรครับ
reduce คือการลดการใช้ครับผม ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นในเชิงขยะสักเท่าไหร่ reduce จะเป็นการลดการใช้ซะมากกว่า อย่างเช่น ลดการใช้ไฟ อันไหนที่เราไม่จำเป็นก็ปิดน้ำถ้าเราไม่ได้ใช้หรือว่าอะไรก็ไม่ควรจะเปิดทิ้งไว้นะครับ หรือว่าอย่างเช่นเวลาเราไปร้านสะดวกซื้ออะไรใกล้ๆบ้านก็แทนที่จะขับรถไปก็อาจจะเป็นวิธีการเดินหรือว่าการ
อืมนึกว่านึกว่านั่งเครื่องบินไปแทนไม่ขับรถ
โอ้อันนั้นอันนั้นยิ่งเปลืองเลยครับ
ก็คือเป็นเดินปั่นจักรยานสกูตตงสกูตเตอร์ก็ได้เหมือนกัน
หรือว่าปั่นจักรยานใช่ ครับผมก็คือการที่เราลดเรื่องของ carbon footprint นะครับ
ครับ
หรือว่าการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศอะไรเงี้ย ก็มาใช้แบบพลังงานไฟฟ้าพลังงานธรรมชาติอะไรแทน
อ่า ใช่ก็จะเป็นเรื่องของ reduce อันนี้คือ R แรกนะครับส่วน
reduce ใช่ครับ
R ที่สองไม่ต้องเล่นแล้วนะเราเล่นรอบเดียว R ที่สองคือ
recycle ยังครับ
reuse ครับ reuse โอ้โหมีแถมอันสุดท้ายมาก่อนอันนี้ก็คือเฉลยเรียบร้อยนะ R ที่สามคือ recycle แต่ไม่เป็นไรเราก็คือจะพูดถึง reuse ก่อนนะครับส่วนในส่วนที่เป็น reuse ก็คือเราใช้สิ่งของที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำสิ่งของที่ใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับโหเรียบเรียงประโยคนิดนึงก็ในส่วนที่เป็น reuse เนี่ยมันก็คือการพูดง่ายๆคือมันเหมือนกับเราลดที่มันเป็นพวกขยะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งหรือว่า single use ต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกครับ
ไม่ว่าเราจะไปที่ร้านสะดวกซื้อต่างๆเราก็จะพกเป็นถุงผ้าเพราะจริงๆตอนนี้มันก็ต้องพกแล้วแหละเพราะว่าเขาเลิกเลิกแจกถุงพลาสติกแล้วใช่ไหมหรือเวลาที่เราไปร้านตามร้านอาหารหรือว่าร้านที่ขายเครื่องดื่มใช่ไหมครับเราก็สามารถนำแก้วส่วนตัวไปได้แล้วก็จริงๆมันมีหลายหลายที่เลยล่ะที่เขาลดราคาเครื่องดื่มให้ด้วยถ้าเรานำแก้วไปเองก็คือเป็นการลดการใช้แก้วพลาสติกนะครับไม่สร้างขยะเพิ่มขึ้นก็สามารถใช้เป็นตัวของขวดน้ำก็ได้แก้วน้ำก็ได้ใช่ไหมครับมีอะไรอีกใน
ใช่ ใช่
reuse ลองลองลองนั่งนึกกันซิมันมีอะไรอีกนอกจากแก้ว
คือจริงจริงๆอีกมุมที่ที่อยากจะบอกคือบางบางคนอาจจะคิดว่าพลาสติกเนี่ยมันก็คือขยะเจ้าปัญหาใหญ่ใช่ไหมครับ
ก็ ครับ
ที่มีเยอะแยะมากมายที่อาจจะยังเหลืออยู่จากที่ที่เคยมีอยู่ในประเทศหรือว่าในแต่ละร้านอะไรเงี้ย
อือฮึ
เวลาได้เราได้รับมาจริงๆอ่ะอย่างเช่นเวลาเวลาซื้อแล้วปกติเราก็จะใช้แต่ของข้างในแล้วก็ทิ้งเลยก็คืออย่างที่พี่ไอซ์บอกตอนแรกว่าเป็นของที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยอย่างเงี้ยจริงๆตัวพลาสติกถุงพลาสติกเนี้ยเอากลับมา
ครับ อืม
reuse ใหม่ได้นะครับอย่างเช่นเอาไปเป็นถังขยะในบ้านหรือว่าเอาไปเก็บเศษโน่นเศษนี่อะไรได้
หรือว่าจริงๆก็เอาออกไปช้อปปิ้งใหม่อีกรอบก็ได้ถูกไหมก็คือเพราะว่าจริงๆมันก็น่าจะมีความแข็งแรง
ใช
เพ่ราะว่าผมไปอ่านมาว่าถุงพลาสติกจริงๆก็สามารถใช้งานซ้ำได้หลายๆครั้ง
ว่ามันเลอะถ้าเลอะอันนี้ก็ควรจะเปลี่ยน
นะครับ แล้วนอกจากถุงพลาสติกมันมันมีอะไรอีกที่เราสามารถ reuse ได้นอกจากขวดน้ำนอกจาก
จริงๆด้วยด้วยเหตุการณ์ตอนนี้ผมคิดว่าหลายท่านก็น่าจะสั่งของออนไลน์เยอะช้อปปิ้งออนไลน์เยอะ
แก้ว อืม
แล้วก็จะมีเรื่องของพัสดุ
กล่องพัสดุ
ใช่ที่เอามาเอามาส่งที่เรานะครับก็จริงๆแล้วเอามา เก็บของนู่นนี่นั่นได้ อาจจะใช้แทนตะกร้าอะไรเงี้ย เวลาเขาชอบใส่พวกเครื่องเขียน หรือว่าผู้หญิงอาจจะใส่เครื่องสำอางก็ได้หรือว่าไปเก็บรองเท้า
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่ากล่องพัสดุจะมีฝาปิดด้วยใช่ไหม ก็สามารถกันฝุ่นได้นะครับ
อืม
หรือว่าจริงๆสำหรับแม่ค้าหรืออะไรที่กำลังส่งของออนไลน์เนาะ ตอนนี้ก็มีหลายๆท่านอาจจะกำลังทำธุรกิจเริ่มต้นใหม่เพื่อช่วยหารายได้ให้กับตัวเองนะครับ โดยการมาขายของอะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆพัสดุของที่เราสั่งมาเนี่ย จริงๆก็เอามากลับมาใช้ซ้ำเพื่อส่งของของเราเองก็ได้นะครับ
หมายถึงว่าเราสั่งมาแล้วใช่ไหมเราเป็นแม่ค้าเราสั่ง
อ่าใช่
เราสั่งของออนไลน์มาเราก็เอากล่องเนี้ยมาใช้อาจจะทำความสะอาดหน่อยที่มันต้องล้างน้ำหรือเช็ดให้ฝุ่นเช็ดที่มันเลอะเทอะใช่ไหมครับแล้วก็เอาสินค้าของเราใส่กล่องนี้ส่งไปอีกทีนึง
อ่าใช่ ใช่ได้ครับได้เหมือน
ได้เหมือนกันจริงๆผมก็จะมีไปดูเพราะว่าจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่อาจจะช้อปปิ้งออนไลน์ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับมีกล่องค่อนข้างเยอะแต่ที่ผมยังไม่ทิ้งนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยได้ไปมีโอกาสไปดูพวกแบบ ดี ไอ วาย ต่างๆนานาที่เขาสามารถก็อย่างที่นะบอกว่ามันเอามาทำเป็นชั้นวางรองเท้าชั้นวางหนังสือได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าไม่อยากใช้ตั้งแต่แบบได้รับมาเลยอยากดัดแปลงหรือว่าอยากทำให้มันสวยงามขึ้นจริงๆก็มีการ ดี ไอ วาย เกิดขึ้นนะครับก็มี YouTube หลายๆช่องที่เขาเขาสอนวิธี ดี ไอ วาย อยู่นะก็น่าสนใจแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับในส่วนที่มันเป็นของกล่อง Delivery แต่ว่ามีมีอ่านเจอเหมือนกันว่าไอ้กล่อง Delivery หลายๆในต่างประเทศที่เขาเริ่มเหมือนกับว่าให้ส่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ถ้าเขาสั่งอีกรอบนึงก็ไปรับกล่องคืนมีมีไหม
อ่ามีอยู่ครับ
ถ้าแบบส่งของไปแล้วก็วันไหนที่เขาจะต้องมีการเกิดถูกสั่งอีกรอบนึงถูกออเดอร์อีกรอบนึงเขาก็จะไปเอากล่องเก่าคืนเพื่อนำไปใช้ต่อถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่เราก็อาจจะมีการอาจจะล้างให้เขาหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ยใช่แล้วก็อาจจะมีเรื่องมัดจำเล็กๆน้อยๆเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้สั่งกับเขาอีกครั้งอ่ะ
อืม อืม
มันก็อาจจะเป็นการสูญเสียโอกาสของเขาไปอะไรเงี้ยด้วย
อ๋อสำหรับใครที่อาจจะกำลังทำในส่วนที่เป็น delivery อยู่แล้วเป็นสินค้าที่อาจจะซื้อซ้ำได้บ่อยๆนะครับก็ลองเอาโมเดลนี้อาจจะไปใช้ได้เป็นไอเดียนะอ่านี่ก็คือเป็น R ที่สองนะครับ R ที่สองเยอะเลยทีเดียวทีนี้ก็ครอบครัวมันใหญ่ไงมันก็มี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ไงใช่ไหมแต่ทีนี้มา R ที่สามกันบ้างครับที่นะได้เฉลยไปแล้วว่ามันคือ recycle
ใช่ครับรีไซเคิล
recycle คืออะไรครับ
รีไซเคิลคือการนำขยะหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช้ใหม่อย่างนี้ก็เหมือน reuse สิ
คือจะต้องเอาไปแปรรูปครับคือไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้รูปแบบเดิมคือจะจะมีกระบวนการใช่กระบวนการต่างๆเรื่องการล้างการทำฆ่าเชื้อการอะไรพวกนี้แล้วก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบของสินค้าหรือว่าสิ่งที่เราทิ้งไปเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย
ก็คือมี ผ่านกระบวนการ ใช่ไหม คือแปลให้มันเป็นสินค้าเออสิ่งของใหม่ชนิดใหม่ขึ้นมาก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหมครับก็มันก็มีหลายอย่างที่มันสามารถรีไซเคิลได้นะครับในส่วนที่เป็นพลาสติกขวดต่างๆฉลากบอกอยู่ถูกไหมครับว่ามันเป็นพลาสติกประเภทไหนเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างนะครับก็คือจริงๆเรื่องนี้สามารถศึกษาได้ตาม
ถูกต้องครับ
<laughs> Google ก็น่าจะมีอยู่แล้วเพราะช่วงนี้ก็มีคนที่เขาอธิบายเรื่องพลาสติกค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็นอกเหนือจาก สาม อาร์ ทีเนี้ยแล้วก็เลยได้โอกาสดีที่เอ้ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราอาจจะใช้ช้อปปิ้งออนไลน์แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ปัญหาขยะพลาสติกหรือขยะอื่นๆที่มันเคยมีอยู่ในอดีตจนถึงตอนนี้นะครับเราก็เลยจะมาแนะนำใช่ไหมครับว่าขยะต่างๆเหล่านี้หรือว่าพลาสติกต่างๆเหล่านี้มีใครที่เขารับบ้างเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นปัญหาแรกของผมเหมือนกันนะว่าเฮ้ยอยากรีไซเคิลอ่ะแต่มันคือเราที่บ้านเราไม่มันรีไซเคิลได้ตัวเองไม่ได้เราไม่มีอะไรที่มันต้องไปผ่านกระบวนการต่างๆทางฆ่าเชื้อต่างๆนานาใช่ไหมแต่เราอยากรีไซเคิลไงเราจะส่งไปให้ที่ไหนมีใครที่เขารับทำบ้างวันนี้ก็เลยหยิบเอาตัวอย่างมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้ฟังได้ได้ได้ก็ได้ฟังเนี่ยแหละนะครับ <laughs> แต่ว่าก็จะได้รู้ว่าเออโอเคในอนาคตมันมี option นี้แล้วก็มีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับที่สามารถส่งไปได้เดี๋ยวเราก็จะมา
ใช่
list ให้ดูคร่าวๆขยะที่มันมีอยู่เยอะๆในปัจจุบันนะครับอย่างอันแรกก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับก็จะมีหลายบริษัทที่เขารับโดยที่เราหยิบเลือกมาวันนี้ก็จะมีบริษัทที่ชื่อว่า Zero Waste YOLO จำกัดนะครับมี Green Road ที่เขานำเอาตัวถุงพลาสติกเนี่ยไปทำเป็นบล็อกปูถนนใช่ไหมครับมี Bamboo School ผึ้งน้อยนักสู้ใช่ไหมครับที่เขาเอาตัวถุงพลาสติกเนี่ยไปทำเป็น Eco Brick พี่อาร์รู้ไหมครับ Eco Brick คืออะไร
Eco Bricks จะเป็นการที่เขาจะนำพลาสติกนะครับเป็นเป็นทำเป็นแบบเศษเล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปอัดรวมกันในขวด
อืม
พอมันอัดกันเยอะๆเนี่ยมันจะแข็งแข็งมากแล้วก็อาจจะใช้แทนอิฐได้เลยซึ่งเขาจะเอามาสร้างเป็นแบบเป็นผนังเป็นกำแพงเป็นอะไรอย่างนี้แทนการใช้อิฐได้
อ่า อ๋ออันนี้ก็คือที่เขาเอาไปสร้างโรงเรียนอะไรก็มีไหม
ใช่ครับ
มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ามันมีโครงการอะไรอีกไหมนะจากถุงพลาสติกพี่นามีไหม
มีครับมีมีโครงการวอน
วนครับวนหรือเปล่า
อ๋อวนวนผม
วน ชื่อซะเกาหลีเลยนึกว่าดารา
ใช่ตอนแรกผมอยากให้เขาเป็นเกาหลี
อ๋อก็เลยตั้งชื่อวอนแต่เดี๋ยวเขาจะส่งไปไม่ถูกไงเรากลับมาที่โครงการที่เขาชื่อว่าวนนะครับ
ใช่ ใช่ อ่าวนครับ
เขาทำอะไรกับถุงพลาสติก
คือโครงการวนเนี่ยจะไม่ได้นำไปผลิตเป็นรูปแบบใหม่แต่ว่าจะนำถุงพลาสติกเนี่ยกลับมารีไซเคิลเพื่อให้ใช้เป็นถุงพลาสติกเหมือนเดิมอีกครั้งแต่ว่าผ่านกระบวนการพวกการฆ่า
อืม ก็คือไม่ได้ reuse แหละ
ใช่คือการฆ่าเชื้อการล้างการอะไรแล้วก็อาจจะมาทำเป็นรูปแบบถุงพลาสติกเหมือนเดิมเพื่อให้ใช้ได้อีกรอบหนึ่งโดยที่เราจะได้ไม่ต้องไปผลิตถุงใหม่ออกมาเหมือนเดิมให้มันเยอะขึ้นก็คือถุงที่ทุกวันนี้เราจะทิ้งเราจะอะไรอยู่แล้ว
เป็น recycle อืม อืมก็ ครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในส่วนของถุงพลาสติกเนาะเดี๋ยวเรามันจะมีอีกเยอะเดี๋ยวเราก็ไปต่ออันต่อไปก็จะเป็นในส่วนที่เป็นขวดพลาสติกนะครับขวดพลาสติกเนี่ยโอ้ถ้า list กันจริงๆขวดมันรีไซเคิลค่อนข้างค่อนข้างได้ได้หลายอย่างแล้วก็ค่อนข้างได้ง่ายมีหลายบริษัทหรือว่าธุรกิจที่เขารองรับในการรับขวดอย่างจริงเครื่องดื่มต่างๆเขาก็มีรับขวดกลับไปนำไปรีไซเคิลเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เลยหยิบเอาอะไรที่ไม่ใช่เป็นบริษัทเครื่องดื่มหรือเป็นบริษัททั่วๆไปวันนี้เราจะเอาส่วนที่เป็นวัดนะครับมาแชร์ว่าเขารับขวดพลาสติกนี้เหมือนกันนะครับก็จะมีวัดจากแดงนะฮะที่เขาสามารถรับตัวขวดพลาสติกเนี่ยไป
ครับ
เข้ากระบวนการแล้วก็แปรรูปออกมาเป็นจีวรพระแล้วก็นอกจากวัดจากแดงแล้วก็ยังจะมีวัดทองนพคุณนะครับที่เอาขวดพลาสติกเนี่ยไปแปรรูปสร้างมาเป็นแพหรือว่าสร้างเป็นสะพานก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนขวดพลาสติกนะฮะส่วนขวดพลาสติกเนี่ยเดี๋ยวมันก็ยังจะมีอย่างอื่นอยู่เวลาที่เราซื้อเครื่องดื่มเนี่ยมันไม่ได้มีมาแค่ขวดถูกไหมมันก็จะมีในตัวที่เป็นฉลากแล้วก็มีในส่วนที่เป็นของฝาขวดนะครับในส่วนของฝาขวดเนี่ยเราสามารถนำไปให้องค์กรที่ชื่อว่า Precious Plastic ใช่ไหมครับแล้วก็บริษัท Zero Waste YOLO จำกัดเหมือนเดิมที่เขารับถุงพลาสติกจริงๆหลายบริษัทที่เขารับในอะไรที่มันเกี่ยวกับพลาสติกเขาก็ไม่ได้รับชนิดเดียวหรอกมันมีบริษัทที่เขารับหลายๆอย่างเหมือนกันที่เกี่ยวกับพลาสติกใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ก็แนะนำว่าถ้าเป็นฝาขวดก็จะมี Precious Plastic นะครับแล้วก็ Zero Waste YOLO จำกัดที่เขาจะเอาตัวฝาขวดหรือว่าขวดนมก็ได้ครับขวดนมก็คือเป็นขวดที่มันเป็นขวดทึบใช่ไหมครับแล้วก็กล่องพลาสติกนะฮะเอาไปผ่านกระบวนการผลิตเป็นสินค้าใหม่ขึ้นมานะครับก็อาจจะเป็นอะไรนะถ้วยภาษาไทย
ใช่ ถ้วยชามลามไห
ถ้วยจามแล้วนะ
ถ้วยชามรามไห
อ่าใช่ไหมถ้วยอ่าถ้วยชามรามไห
ใช่ครับถ้วยชามรามไห
โอเคก็หรือว่าเอาผลิตเป็นเพื่อเอาไปเพื่อเอาไปขายต่อใช่ไหมครับผลิตเป็น
ใช่ครับ
ถ้วยชามมันมันทั้งทวิสต์เหมือนกันนะ <laughs> ลิ้นพันเหมือนกันนะคำเนี้ยยากเหมือนกันอ่ะนอกจากฝาขวดกล่องพลาสติกขวดนมขวดพลาสติกถุงพลาสติกแหม ย้อนไปยาวเหมือนกันมีอะไรอีกมีถุงขนมถุงสินค้าพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆหรือว่าอะไรที่เราสามารถหาซื้อรับประทานได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้านะครับต้องบอกก่อนว่าพวกนี้มันค่อนข้างที่จะรีไซเคิลยาก
ใช่ครับเพราะว่าพวกถุงขนมพวกนี้ส่วนใหญ่จะถูกเคลือบอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยตัวถุงมันจะมันๆหน่อยใช่มันจะลื่นๆเอยอะไรเงี้ยครับคือจริงๆจะจะถูกเคลือบอีกชั้นหนึ่งก็เลยเวลามารีไซเคิลเนี่ยตัวกระบวนการตัวอะไรก็จะไม่ได้เป็นพลาสติกล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะลำบากหน่อยในการรีไซเคิล
อืม อ่าดูมันมันเงาเงาแวบๆหน่อยอ่าใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่ามันก็จะมีบริษัทที่เขารับขยะประเภทนี้เหมือนกันนะครับก็คือบริษัท เอ็น สิบห้า เทคโนโลยีนะครับเอาเป็น เอ็น สิบห้า เทคโนโลยีดีกว่าเดี๋ยวมันจะดูไดไปหน่อยนะครับก็เขาสามารถรับพวกถุงขนมหรือถุงสินค้าเนี่ยนำไปแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ
ใช่ครับก็ส่วนส่วนใหญ่ถ้าถ้าไม่ไม่ได้นำไปรีไซเคิลได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อเพลิงไม่ก็
ก็คือไปเผาปิด
นำไปฝังกลบฝังกลบก็คือการแบบเหมือนขุดดินเราขยะไปฝังอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ถือว่ายังอยู่ในโลกของเราอยู่ดีแหละอะไรเงี้ย
แต่นั้นก็คือจะเป็นกระบวนการที่ไม่ดีไงถูกไหมเพราะว่ามันเป็นการสร้างแลนด์ฟิลสร้างอะไรเขาเรียกสุสานขยะขึ้นมา
ใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วถ้าไม่มีพื้นที่ฝังกลบแล้วเราก็ไม่รู้จะไปไหนอย่างเชื้อเพลิงอย่างน้อยเขาอาจจะนำกลับมาใช้เป็นอย่างอื่นได้ใช่เป็นพลังงานใหม่ได้
อืม ก็เป็นพลังงานแหละ ใช่ไหมครับ อ่ะก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีในส่วนที่เป็นของหลอดนะครับของหลอดนี่อาจจะไม่ได้เชิงรีไซเคิลแต่เป็นเชิงที่เขาเหมือนประดิษฐ์ประดอยแล้วก็ดัดแปลงมา reuse อีกครั้งหนึ่งก็คือตามศูนย์สังคมพัฒนาหรือมูลนิธิต่างๆหรือโรงพยาบาลเขาก็จะมีรับเพื่อนำไปตัดเป็น ชิ้นเล็กๆใช่ไหมครับเพื่อทำเป็นหมอนผู้ป่วยติดเตียง
ใช่ครับ
ก็ได้
ก็แทนที่จะใช้ปกติก็อาจจะใช้แบบนุ่นคอตตอนฝ้ายอะไรเงี้ยครับ
กัน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ reuse อีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
อาจจะการนำนำกลับมาใช้ใหม่ คือไม่ได้เชิง recycle เลยเต็มที่
อ่านอกจากนั้นยังมีในส่วนที่เป็นกระเป๋าผ้าที่ยังเขาเรียกว่าอะไรยังมีสภาพที่สามารถใช้งานได้อยู่ใช่ไหมครับไม่ขาดไม่อะไรก็คือจะมีในส่วนที่เป็นโรงพยาบาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับกรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อมที่เขาสามารถรับพวกกระเป๋าผ้าเนี่ยเพื่อนำไปเป็นถุงใส่ยาได้นะครับก็อันนี้ก็ไม่ได้เชิงเป็นรีไซเคิลเท่าไหร่ก็เป็นเป็นเป็น reuse
ใช่ ใช่ ก็กลับมาใช้ใหม่ แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องเป็นถุงผ้าที่มีสภาพค่อนข้างดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นรูเป็นอะไรแล้วแล้วยาหล่นออกหมดอะไรอย่างนี้ก็
ก็ต้องเช็คให้ดีก่อนที่จะส่งไปให้เขานะ
ใช่ครับ
อ่ะไหนมันมีอันเนี้ยผมผมจดมาประมาณนี้ครับในสิ่งที่ผมสามารถนึกออก
อ่าครับ ก็ทางผมนะครับ ก็จะมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะอาจจะมีการได้รับประทานกันบ่อยอยู่ ว่าดื่มกันบ่อยก็คือพวกของอลูมิเนียม
ข้าวเปลือก
<laughs> ข้าวเปลือกไม่น่าจะกินกันนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้
เมื่อผมนึกอะไรออกผมก็พูดไปก่อนแหละ
โอเค ก็น่าจะเป็นเรื่องของอลูมิเนียม ก็คือพวกกระป๋องอลูมิเนียม พวกไอตัวฝาห่วงอลูมิเนียมอะไรเงี้ยครับ ใช่ ก็คือทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ย เขาจะรับบริจาคเพื่อนำไปเป็นขาเทียมได้ให้กับคนพิการหรือว่าอะไรอย่างนี้
อืม
และนอกจากนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของโฟม อี พี เอส
โฟม อี พี เอสคือ
ก็คือก็คือกล่องโฟมนี่แหละครับเอาง่ายๆคือพวกกล่องโฟมที่เราใช้
อ่าคือกล่องโฟม
เพราะเพราะปัจจุบันมันก็ยังมีหลงเหลือค่อนข้างเยอะพอสมควรในพวกของขยะ delivery
ครับ
ยิ่งช่วงนี้มีเยอะอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะนำเสนอในส่วนของ Environ Plus
ก็เป็นบริษัทที่เขารับ
ใช่ คือเขาจะนำโฟมเนี่ยไปทำเป็นเม็ดพลาสติก เพื่อผลิตเป็นสินค้าที่ทำมาจากพลาสติกใหม่อีกเหมือนกัน
โอเคก็อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเกร็ดความรู้นะแต่ก็คือเป็นการแนะนำว่าเรามันมีที่ไหนที่เราสามารถส่งขยะที่เราสร้างในชีวิตประจำวันนะครับให้เขาเอาไปใช้ต่อไม่ว่าเขาจะเอาไปแปรรูปหรือเอาไปทำเป็นอะไรต่างๆไป reuse หรือว่า recycle ก็ตามนะครับก็จะมี
ใช่
หลายบริษัทที่เขารับอยู่จริงๆสามารถหาได้แล้วก็มีโพสต์ของทางเพจลุงซาเล้งกับขยะที่หายไปนะครับจริงๆเขาทำเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างดีสามารถเข้าไปดูในหน้าเพจเขาเลยนะครับ
ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆอย่างก่อนบริจาคเนี่ยเราก็อาจจะล้างอะไรสักส่วนหนึ่งก่อนเนาะ เพื่อเพื่อช่วยลดเขาเรียกว่ากระบวนการของเขาด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อให้สะดวกและและง่าย
ครับก็เป็นช่วงหลักที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึง solution ของปัญหาหลายๆอย่างอาจจะไม่ใช่ total solution แหละแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็หวังว่าทุกคนจะร่วมกันนำขยะไปเกิดใหม่
อ่าไปเกิดใหม่ซะนะจ๊ะเจ้าขยะแล้วหลังจากอ่าจบช่วงนี้ไปของเราเป็นอะไรต่อครับพี่นะ
เจ้าขยะ ก็วันนี้ก็ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของสิ่งที่เป็นขยะเป็นอะไรที่เรามีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อยากจะมานำเสนอสิ่งที่สามารถกลับมานำใช้อีกครั้งได้ก็คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Environman ของเรานี่แหละครับ พี่ไอซ์ ก็คือ แก้วสโตโจครับผม
อืม
ใช่แก้วสโตโจเป็นแก้วซิลิโคนที่จะสามารถพับได้เพื่อพกพาสะดวก
ครับ
เวลาเราไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยก็คือจะมีทั้งสิบหกออนซ์และก็ยี่สิบสี่ออนซ์ก็คือมีสองไซส์หลายๆสี
ครับ ที่เรา ที่เราจำหน่ายใช่ไหมได้ข่าวว่าเหลือเยอะอยู่พอสมควรนะ
ใช่เยอะเยอะเยอะอยู่ครับก็คือไม่ได้จำกัดไม่ได้จำกัดว่าจะใส่แค่เครื่องดื่มจริงๆใส่อะไรก็ได้เลยด้วยซ้ำใช่เพราะมันได้ทั้งของร้อนของเย็นหมดเลยไอตรงไอติมอะไรนู่นนี่ได้หมดเลย
ได้ทั้งของ ร้อน ของเย็นก็ได้หมด ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Environman เลยหรือว่าจะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นทาง
ของเราใช่
ไลน์ แอด หรือว่าทางช่องทางต่างๆ
Facebook
Instagram Facebook เราก็สามารถติดต่อได้นะครับ ก็จะมีคนคอยรับออเดอร์ให้อยู่นะครับ สั่งมาจะเป็นจำนวนมากก็ได้ เพราะอย่างที่บอกว่ายังเหลือเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ อ้าว สำหรับวันนี้นะครับ ก็โหดูเด็ดเผ็ดมันเล็กน้อย
สุดๆครับ
ถึงปานกลางนะครับ ก็เราก็เลยเดี๋ยวมันจะล่วงเวลาในวันอาทิตย์ของคุณผู้ฟังนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตาม Environman หรืออยากจะเป็นครอบครัว Environman ก็อย่างเดิมครับ สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามของเราได้ทาง Facebook ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Blockdit นะครับ แล้วก็ Twitter นะครับ ในส่วนของ Podcast ตอนนี้เราก็ปล่อยค่อนข้างหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ที่เราปล่อยอยู่เป็นประจำ มี Blockdit นะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชัน สาม แอปพลิเคชันที่เรานำ Podcast ของเราไปปล่อยก็คือจะมี SoundCloud Spotify แล้วก็แอปพลิเคชันที่มีชื่อ Bieber เอ่อ Bieber เอ่อเหมือนเกือบเป็นจัสตินแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับฟังในวันนี้ แล้วก็หลังจากนี้ก็อยากจะให้คนติดตามของเราต่อไปเรื่อยๆ เราก็จะคัดสรรเอาข่าวสารหรือว่าสิ่งเรื่องเล่าต่างๆที่น่ารับฟังมาให้ทุกคนได้ฟังอยู่ทุกอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะจบกันด้วยไอติมครับ
คืออะไรครับพี่ไอ้
วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ